กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะ ทาง YouTube Facebook และก็ TikTok นะคะ พี่ๆที่รับชมอยู่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องเอกกับน้องบูมนะคะ ในการทำคลิปดีๆให้กับท่านผู้ชมค่ะ วันนี้น้องเอกอยู่ที่ด่านขุนทดนะคะ จังหวัดนครราชสีมา พามาชมบ้านทรงจั่วสวยๆค่ะ หลังนี้นะคะมีหน้ากว้างถึง 3.20 ค่ะลึกอยู่ที่ 6 เมตรนะคะ ประกอบด้วย 1 ระเบียงแล้วก็ 1 ห้องนอนนะคะท่านผู้ชมค่ะถือว่าสวยแล้วก็ราคาดีมากๆนะคะ หลังแบบนี้ราคาอยู่ที่ 130,000 บาทเท่านั้นนะคะ บ้านตัวอย่างที่พามาชม เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยค่ะ
คำเตือนจากทางบูมเอ๋รีวิวบ้านก่อนจะจ้างช่างทุกช่างที่ทางเพจรีวิวแนะนำให้ไปคุยกับเจ้าของบ้านและดูผลงานช่างก่อนที่จะจ้างนะครับสนใจโทรหาช่างโดยตรงทางเพจไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับช่างแต่อย่างใด
มาค่ะท่านผู้ชมค่ะเรามาเริ่มต้นที่หลังคานะคะ เป็นทรงจั่วสวยๆเลยนะคะ หลังคาเป็นเมทัลชีตมีฝ้าด้วยด้านนอกด้วยนะคะ แล้วก็ด้านนอกเนี่ยเขามีแบบว่าระเบียงด้วยนะคะ ถือว่าจัดสรรได้ดีออกแบบได้ลงตัวราคา 130,000 บาทนะคะ ความสูงจากพื้นนะคะ ถึงตัวบ้านนะคะ อยู่ที่ประมาณ 50 เซนกรุด้วยผนังเนี่ย แผ่นสมาร์ทบอร์ดนะคะ แบบเซาะร่องสวยๆลายไม้ ตกแต่งได้ดีและลงตัวมากๆ หลังนี้บางท่านบอกว่าโอ้โหถูกขนาดนี้เป็นบ้านมือสองหรือเปล่า บ้านเก่าหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ หลังนี้เป็นหลังตัวอย่าง ถ้าใครอยากจะมาดูนะคะ โทรสอบถามพี่เจ้าของได้โดยตรงเลย ทางเรานะคะ เป็นเพจบูมเอ๋รีวิวบ้าน คือเราผ่านมาต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ พี่เจ้าของด้วยนะที่ใจดีด้วย เพราะเราโทรไปบอกขออนุญาตถ่ายทำเนาะเป็นช่องเพิ่งหัดทำด้วยนะคะ พี่เขาบอกว่าได้เลยนะคะ สามารถถ่ายได้เลยนะคะ เราก็มาถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้รับชม FC นะคะ ที่อยากจะทำรีสอร์ทบ้านพักนะคะตากอากาศ หรือมี budget ที่น้อยแต่อยากจะมีบ้านในสวนแนะนำนะคะ ลองดูได้เลยนะคะ ราคา แล้วก็วัสดุเขาเนี่ยไม่ได้งานกล่องแก๊งนะคะ เรามาดูภาพก่อนแล้วก็โทรสอบถามพี่ก็ว่าระยะในการก่อสร้างเนี่ยนานไหมผลิตกี่เดือนกี่วัน ค่าจัดส่งเท่าไหร่พี่ก็บอกว่าอำเภอเนี่ยด่านขุนทดอยู่ที่ใกล้บริเวณนี้ของพี่เขาเนี่ยก็จะจัดส่งฟรีแต่ถ้าต่างจังหวัดจะมีค่าขนส่งนะคะ ซึ่งน้องเอ๋ไม่ทราบเลยว่าค่าขนส่งพี่เขาคิดกิโลเมตรละเท่าไหร่นะคะ พี่ๆสามารถโทรไปสอบถามได้เลยนะจ๊ะ ด้านหน้าจะมีราวกันตกด้วยนะคะ มีบันไดหนึ่งขั้นขึ้นไปด้านบน แต่เราจะพามาชมด้านนอกก่อนนะคะ นี่เลยสวยมากๆเลย ตกแต่งได้ดีแล้วสีเทานะคะ สีแบบเขาเรียกว่า ดูยังไงก็ไม่เก่าอะถึงมันจะเก่าดูยังไงก็ไม่เก่าเพราะอะไรเนี่ยทาสีได้ลงตัวแมทมากๆเลยนะคะ ทรงจั่วหรือว่าทรงแบบเขาเรียกว่านอร์ดิกก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลือกสีได้นะคะ โทนสีก็สวยนะคะ พี่ๆบอกว่าออกแบบบางครั้งเนี่ยปลูกบ้านหรือว่าจะซื้อบ้าน เราซื้อเราสามารถสั่งได้ว่าเราต้องการสีอะไรนะคะ พี่เขาก็ทำออกแบบได้อย่างลงตัวมากๆเลยอ่ะเราขึ้นมาค่ะ มาดูระเบียงกันด้านบนสักนิดนึงสำหรับระเบียงมีการตกด้วยนะคะ แล้วก็มีที่นั่งแบบนี้ด้วยเนี่ย เป็นหนูนะ มีบัดเจ็ตน้อยๆเพิ่งจะเริ่มสร้างตัวมีที่ดิน อยากจะทำรีสอร์ทสัก 2-3 หลัง หนูยกอย่างนี้ไปได้เลย สบายๆแต่หลังนี้บอกก่อนนะคะ มีแค่1ระเบียงแล้วก็1ห้องนอน แต่ถ้าใครจะเพิ่มห้องน้ำเพิ่มอีก 20,000 บาท ก็จะตกอยู่ที่หลังละ 150,000 บาท แต่เรามีได้ห้องน้ำครบเลยนะคะ มีประตูด้วยไปจ้ะเราเข้าไปชมด้านในกัน หลังนี้เป็นหลังตัวอย่างนะคะท่านผู้ชมขาพี่เขาก็จะจัดแบบเหมือน พ็อปไว้ให้เราแล้วว่าเวลาเราเอาไปตั้งที่บ้านเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะอย่างนี้ก็โต๊ะรับประทานอาหาร เขาเรียกว่าตกแต่งได้ดีมากๆเลย มีที่นอนประมาณสัก5ฟุตได้นะคะ มีหน้าต่าง2บานเป็นบานซ้ายบานขวานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นงานสั่งตัดด้วยฝ้าด้านบนนะคะ เป็นฝ้าแบบแขวนค่ะ ลายน่ารักฟุ้งฟิ้งนะคะ ส่วนไฟ LED นะคะ ให้1จุดด้วยกัน ปลั๊กใช้งานนะคะเอกนับก่อนนะมี1จุดนะคะ เท่านั้นเนาะท่านผู้ชมใช้งานนะคะ ส่วนกระเบื้องด้านล่างเนี่ย ปกติเราจะเห็นแบบบ้านน็อคดาวน์เขาจะใช้เป็นลามิเนตหรือคลิปล็อก แต่หลังนี้พี่เขาใช้เป็นปูกระเบื้องด้วย นะคะ เป็นงานปูกระเบื้องทั้งหมดเลยนะคะ งานโอเคนะ ถือว่างานโอเคเลยนะคะ โดยจากภาพที่เราได้ดูนะคะ แต่ถ้าจะซื้อนะคะ หนูแนะนำให้พี่ๆมาดูหน้างานก่อนว่าเราชอบหรือเปล่านะคะออกแบบได้อย่างลงตัวหรือเปล่า ราคาได้ไหมนะคะ เราชอบหรือเปล่า กี่วันในการก่อสร้างนะคะ การจ่ายยังไงนะคะ สามารถโทรสอบถามพี่เขาได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เบอร์โทรติดต่อสักนิดหนึ่งค่ะ สำหรับเบอร์ติดต่อนะคะท่านผู้ชม ที่หนูโทรหาพี่เขาติดนะคะ ก็จะเป็นเบอร์นี้ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันดีกว่า นะคะ โหอันนี้นะคะ เราเดินทางมาไกลมาก ปกติพี่ๆจะเห็นแบบว่าเราอยู่แค่ระยอง จันทบุรีนะคะชลบุรี แต่วันนี้เราเดินทางนะคะ มาที่นครราชสีมา เพราะว่าเราบอกแล้วว่าเราจะเป็นช่องรีวิวอันดับหนึ่ง ใครค้นหาอยากจะดูรีวิวบ้าน รีวิวช่าง รีวิวทุกอย่างที่ดงที่ดินอุปกรณ์การก่อสร้าง ต้องเห็นบูมเอ๋รีวิวบ้านนะคะ เป็นช่องทางแรกนะพี่ๆนี่เลย โทรติดต่อนะคะ เจ้าของบ้านได้โดยตรงนะคะ 093046 นะคะ แล้วก็สามารถโทรได้เลยนะคะ ตามนี้เลย โอเค วันนี้เป็นไงบ้าง พามาชมบ้าน น็อกดาวน์ละ สวยๆละ ออกแบบได้ดีลงตัวสไตล์แบบจั่ว พร้อมระเบียง ถ้าอยากจะเพิ่มห้องน้ำ150,000 บาท แต่ไม่เพิ่มห้องน้ำยกแบบนี้เลยนะคะ อยู่ที่ 130,000 บาทนะคะ ขนาดหน้ากว้างนะคะ บอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ3เมตร20นะคะ ลึกอยู่ที่ 6 เมตรค่ะ วันนี้น้องเอ๋นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ